ต่อให้วันนี้อดีตของคุณจะเป็นยังไงก็ตาม แต่คุณรู้ไหมครับว่าคุณสามารถสั่งสมองได้ใหม่ ให้คุณเป็นคนสำเร็จ มีความสุข สุขภาพที่ดีตามที่คุณปรารถนาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้คือพลังงาน ร่างกายของเราก็คือพลังงาน ความคิดและความรู้สึกก็คือพลังงาน เมื่อเราคิดอะไรบางอย่าง มันก็จำเป็นต้องใช้พลังงาน แล้วที่ผ่านมาในชีวิตนี้ เราคิดเกี่ยวกับเรื่องเชิงลบ หรือว่าเชิงบวกมากกว่ากันครับ บางคนเนี่ยยังจดจำอดีตมากมาย ไม่รู้ลืมครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยมีพลังงานลบในร่างกายเรา เวลาที่ร่างกายของเรานะครับมีความเครียด มันก็จะดึงพลังงานจากอวัยวะต่างๆ มาสร้างพลังงานให้กับคุณ เพื่ออยู่ในโหมดของการเอาตัวรอดครับ คุณรู้จักโหมดเอาตัวรอดไหมครับ ยุคก่อนนะครับ เวลาที่มนุษย์เนี่ยเจอสัตว์เช่นช้างแมมมอธนะครับ เราก็มักจะต่อสู้หรือไม่ก็วิ่งหนีใช่ไหมครับ แต่แน่นอนครับว่ามนุษย์เราถูกโปรแกรมมาว่าต้องอยู่รอดด้วยการต่อสู้หนีหลีกเลี่ยง หรือว่าเบี่ยงเบน เวลาที่เรานะครับมีความเครียดอะไรก็ตาม เราจะอยู่ในโหมดของการอยู่รอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมเราเนี่ยอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นสำเร็จขึ้น มีความสุขคิดดีคิดบวก แต่ว่าเราเนี่ยคิดไม่ได้สักที เวลาที่คุณจมอยู่กับความผิดพลาด ล้มเหลวในอดีต ความเสียใจ ความกังวล การเปรียบเทียบต่างๆ มันทำให้คุณนะครับอยู่ในโหมดเอาตัวรอดอยู่ตลอดเวลา อยากจะทำอะไรมันก็ไม่สุดสักที และแน่นอนว่าพลังงานของคุณทั้งหมดถูกพุ่งความสนใจไปที่เรื่องเชิงลบ คุณเคยเป็นไหมครับที่ไม่อยากจะคิดลบ ไม่อยากจะมีอารมณ์เสีย ไม่อยากจะมีพฤติกรรมที่เป็นลบเลย แต่ว่าเราก็มีขึ้นโดยอัตโนมัติ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ พลังงานทั้งหมดเนี่ยที่เราสร้างมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนะครับ มันได้สร้างรูปแบบของสารเคมีในร่างกายเราครับ มันทำให้เรามีนิสัยโดยอัตโนมัติ มีความเคยชินกับอะไรบางอย่างโดยอัตโนมัติ คุณสังเกตได้ว่าคุณตื่นเช้าขึ้นมา คุณก็ลุกจากที่นอนในท่าเดิมๆ คุณลุกขึ้นไปแปรงฟัน คุณลุกขึ้นมาแล้วก็ไถโซเชียลมีเดีย คุณมีนิสัยเดิมๆจริงไหมครับ มนุษย์เราเนี่ยทำไมมีรูปแบบเดิมซ้ำๆ ชีวิตไม่เคยดีขึ้นสักที เพราะว่ารูปแบบของมันเนี่ยถูกทำซ้ำๆมาหลายปีแล้วครับ และแน่นอนว่าระยะเวลาที่นานมากพอ สมองได้สร้างเซลล์ประสาทและสารเคมีต่างๆ ก็ส่งเสริมให้มันเกิดสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ สิ่งใดก็ตามที่คุณโฟกัสและส่งพลังให้กับมัน สิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่ เช่นเดียวกัน เซลล์ประสาทของคุณมันสร้างรูปแบบเป็นโปรแกรม ที่ทำให้คุณเป็นคนในวันนี้ คุณมีความเชื่อในแบบนี้ ทั้งที่อีกคนอาจจะมีความเชื่อในมุมมองแตกต่างกันไป คุณมีอารมณ์ดีในขณะที่บางคนจะมีอารมณ์ไม่ดี คุณมีอารมณ์โกรธในขณะที่บางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่เห็นจะมีอะไรเลย นั่นแหละครับ มันคอยกระตุ้นให้เซลล์ประสาทและสารเคมีทำงานผิดเพี้ยนอยู่เรื่อยไป จนบางคนมีปัญหาสุขภาพครับ และบางคนมีความแปรปรวนในด้านของอารมณ์ อยากจะอารมณ์ดีก็อารมณ์ดีไม่ได้เลย ถ้าจิตใต้สำนึกของเราต้องเชื่อระหว่างเหตุผลใหม่ๆที่เรากำลังสร้างขึ้นกับเหตุผลเก่าๆมันจะเชื่อใครครับมันจะเชื่อของเก่าจริงไหมครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้คุณเป็นบอสนะครับแล้วก็มีพนักงานเก่าที่อยู่กับคุณมานานละสิบปีเขาทำงานดีมากๆแล้ววันหนึ่งก็มีพนักงานใหม่มาสมัครงานเป็นคนที่เก่งมากๆดูดีมากๆแต่วันหนึ่งบริษัทคุณมีโปรเจกต์ขนาดใหญ่ครับมันเป็นงานสำคัญมากของลูกค้าคุณคุณจะให้พนักงานใหม่ที่เก่งหรือว่าคนเก่าที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญออกไปทำครับแน่นอนครับว่าจิตใต้สำนึกของเราจะเชื่อพนักงานเก่าจริงไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเวลาที่คุณอยากจะสั่งสมองใหม่ให้ตัวเองสำเร็จมีความสุขมีสุขภาพที่ดีขึ้นทำไมแทบจะทำไม่ได้เลยเพราะว่าโปรแกรมที่คุณติดตั้งเอาไว้ผ่านพลังงานและสารเคมีในร่างกายมันกลายเป็นรูปแบบที่ทำได้โดยอัตโนมัติโดยไม่ผ่านสมองแห่งการคิดเลย คุณเคยเป็นไหมครับที่อยู่ๆก็ตะคอกและโวกเวกโวยวายเสียงดังเลยครับอารมณ์เสียเลยครับโดยที่ร่างกายของคุณเนี่ยมันไปก่อนปากของคุณเนี่ยมันไปก่อนแต่สุดท้ายคุณก็มารู้สึกผิดครับนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถควบคุมร่างกายได้เลยถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในรูปแบบเดิมๆรูปแบบเดิมๆนี้มันมาจากไหนครับมันมาจากประสบการณ์ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันที่เรามีพลังงานและอารมณ์ความรู้สึกเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องที่เราเจอตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้นะครับเช่นพ่อแม่บอกว่าเงินหายากพ่อแม่บอกว่าอย่าประสบความสำเร็จเลยประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ดีหรอกหรือพ่อแม่บอกว่าคนอย่างแกเนี่ยมันไม่คู่ควรกับการประสบความสำเร็จหรอกคนอย่างแกเนี่ยมันได้แค่นี้ล่ะเวลาที่เด็กคนหนึ่งนะครับมีอารมณ์ความรู้สึกที่มากๆรวมถึงมีพลังงานเกี่ยวกับเรื่องนั้นมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยมันสร้างรูปแบบขึ้นมาเด็กคนนั้นสร้างรูปแบบโดยไม่รู้ตัวครับเราทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้ทำไมเรามีความเชื่อแบบนี้การตัดสินใจแบบนี้รวมไปถึงการทำโดยที่ไม่คิดเลย ความคิดและความรู้สึกเปรียบเสมือนกับกล้ามเนื้อครับเมื่อคุณเนี่ยยกน้ำหนักเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อใช่ไหมครับแน่นอนครับประสบการณ์ทั้งหมดกำลังสอนให้คุณมีกล้ามเนื้อที่ตัดสินใจและมีความเชื่อในแบบที่คุณเป็นในวันนี้มันก็คือโปรแกรมสมองที่ทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ในวันนี้ ตอนที่คุณเกิดขึ้นมายังไม่ได้มีโปรแกรมอะไรมากมายจากสภาพแวดล้อมรวมไปถึงพ่อแม่ของคุณความคิดจะคอยกำหนดพฤติกรรมของคุณแต่พอคุณเริ่มสะสมการเติบโตขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ต่างๆทั้งดีและไม่ดีสิ่งนี้มันอยู่ในเส้นประสาทคุณเหมือนกับการที่คุณกำลังเทรนความคิดอยู่เรื่อยๆครับเวลาที่คุณคิดลบสะสมความคิดลบตลอดวัยเด็กจนถึงตอนนี้สะสมความคิดบวกจนถึงตอนนี้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเราก็มีภูมิคุ้มกันต่ำทำไมบางครั้งเนี่ยเราก็เจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุนั่นแหละครับทุกอย่างมันถูกสะสมกันมารวมไปถึงอารมณ์ที่คุณแสดงออกในวันนี้พฤติกรรมที่คุณแสดงออกในวันนี้เมื่อก่อนความคิดควบคุมตอนนี้ร่างกายของคุณควบคุมความคิดครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกเทรนเสมือนกล้ามเนื้ออยู่ในเซลล์ประสาทของคุณมันทำได้โดยสัญชาตญาณครับโดยที่ไม่ต้องผ่านการคิดแล้ววิธีการแก้ครับคือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ซะก่อนนะครับเวลาที่คุณอยากจะสั่งสมองใหม่ตั้งโปรแกรมใหม่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมและสร้างตัวกระตุ้นที่เหมาะสม รวมไปถึงให้รางวัลที่น่าพึงพอใจ จากการที่คุณสั่งสมองให้ทำอะไรบางอย่าง แต่ก่อนที่คุณจะสั่งสมองนะครับ อยากให้คุณ list ออกมาก่อนว่าคุณต้องการอะไร ความชัดเจนนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณสั่งสมองได้ คุณอาจจะทำสิบ list ออกมานะครับ ว่าตอนนี้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร เช่น ลดน้ำหนัก หรือว่าต้องการสร้างความร่ำรวย เขียนออกมาให้ชัดเจนที่สุดครับ จากนั้นนะครับ ขอให้คุณนะครับ เขียนเพิ่มเติมว่าสภาพแวดล้อมเดิมที่คุณเนี่ยเคยอยู่ เคยเป็น มันมีอะไรที่เป็นสิ่งกระตุ้นให้คุณอารมณ์เสีย หงุดหงิด หรือว่าไม่พอใจ อะไรคือสิ่งเดิมที่คุณเคยพบเจอในสภาพแวดล้อมตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี ให้ list ออกมาครับ และให้ list ในอีกฝั่งหนึ่งครับว่าอะไรคือสภาพแวดล้อมที่คุณปรารถนากันแน่ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ให้คุณเขียนมันให้ชัดเจนทั้งสองอย่างครับ และอย่างที่รู้กันนะครับว่าประสบการณ์ในอดีตที่มีอารมณ์เข้มข้น รวมไปถึงมีพลังงานที่เข้มข้น มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณแล้ว โดยแทบจะไม่ผ่านการคิดหรือคิดน้อยมาก ทั้งที่เราอยากจะคิดใช่ไหมครับ คราวนี้เราต้องให้จิตใจของเรามันมีอำนาจเหนือร่างกายบ้าง สิ่งที่คุณทำได้ครับคือฝึก visualization หรือว่าฝึกจินตนาการ บางท่านจะทำสมาธิก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบละกัน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย visualization หรือจินตนาการว่าคุณเนี่ยปรารถนาจะมีชีวิตแบบไหน ในสภาพแวดล้อมแบบไหน คุณมองเห็นสิ่งใหม่ที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น คุณสร้างความเคลื่อนไหว คุณเห็นภาพยนตร์ในหัวของคุณ ในโลกของกีฬานะครับ หรือว่าโลกของธุรกิจ เขาจะเรียกว่าการซักซ้อมภาพในหัวครับ การที่คุณเนี่ยฝึกให้จิตของคุณเนี่ยมีอำนาจในการสร้างภาพใหม่ขึ้นมา คุณกำลังกระตุ้นให้สมองคุณสร้างเซลล์ประสาทใหม่ขึ้นมาครับ ทุกครั้งที่คุณฉายภาพความคิดในหัวของคุณ มันกำลังสร้างเส้นประสาทครับ ที่ชัดเจน ถ้าเกิดว่าเวลาที่คุณจินตนาการนะครับ คุณยิ่งมีอารมณ์ความรู้สึก มีส่วนร่วมกับภาพนั้นที่มันเกิดขึ้น คือคุณอินมากครับกับภาพที่คุณจินตนาการ และคุณสามารถทำท่าทางประกอบไปด้วยได้ มันจะยิ่งสร้างเซลล์ประสาทที่เร็วมากขึ้น การสั่งสมองใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แต่ใช้ความรู้สึกที่เข้มข้น ได้รับแล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว และรู้สึกอิ่มเอม ใจฟู รู้สึกดีมากๆครับกับสิ่งนั้น สิ่งใดก็ตามที่คุณพุ่งความสนใจ โอป้าบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะขยายใหญ่ เพราะฉะนั้นการสั่งสมองใหม่เพียงแค่คุณพุ่งความสนใจไปที่ภาพยนตร์ในหัวของคุณ พุ่งอารมณ์ความรู้สึกไปที่ภาพในหัวของคุณ จดจ่ออยู่กับมัน และค้างสภาวะนี้ที่คุณอิ่มเอมใจ อย่างน้อย สิบเจ็ด วินาที หรือนานกว่านั้นได้ยิ่งดีครับ เซลล์ประสาทจะถูกสร้างขึ้นเร็วมากๆ และเมื่อคุณฝึกจินตนาการซ้ำๆ ย้ำๆ บวกกับในโลกความเป็นจริง คุณก็ลงมือทำอย่างสอดคล้อง กระบวนการปรากฏผลนะครับก็คือความคิดกำหนดความรู้สึก ความรู้สึกกำหนดการกระทำ การกระทำกำหนดผลลัพธ์ครับ คุณจะต้องคิดรู้สึกและลงมือทำให้สอดคล้องกัน ที่สำคัญครับ เมื่อคุณฝึกจินตนาการซ้ำๆทุกวัน จิตใต้สำนึกไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือว่าหลอกกันแน่ มันจะสร้างพฤติกรรมใหม่ให้กับคุณโดยอัตโนมัติ และเมื่อคุณฝึกสิ่งนี้ซ้ำๆ ทั้งจินตนาการบวกกับสวมกันไปในความรู้สึกนั้น บวกกับการลงมือทำที่สอดคล้องกันแล้วแล้วก็ คุณจะได้ชุดความคิดใหม่ คุณจะได้รูปแบบใหม่ เมื่อคุณใช้เวลานานมากพอในการฝึกสิ่งนี้ ยิ่งคุณใส่พลังมากเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งเกิดขึ้นเร็ว นั่นก็คือนิสัยของคุณ และเมื่อนิสัยที่คุณต้องการนะครับ มันเกิดขึ้นแล้ว ให้กระตุ้นด้วยสภาพแวดล้อม หรือคงสภาวะด้วยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม คุณอยากออกกำลังกาย คุณได้สร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการที่คุณจะไปเคลื่อนไหวร่างกายหรือเปล่า คุณอยากจะอ่านหนังสือ คุณอยากจะสร้างความร่ำรวย คุณได้ทำอะไรที่เข้าใกล้ความร่ำรวยหรือว่าได้อ่านหนังสือหรือเปล่าครับ เมื่อคุณสร้างสภาพแวดล้อมนั้น ให้ใช้เวลาในสภาพแวดล้อมนั้นบ่อยที่สุด จะเรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อคุณทำอะไรบางอย่างที่ก้าวหน้า หรือเป็นที่น่าพอใจ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ใส่รางวัลกระตุ้นให้กับตัวเองครับ ชื่นชมตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง มองเห็นทุกการเดินทางเนี่ยมันมีคุณค่า คุณกำลังกระตุ้นความคิดครับ ให้สร้างเส้นประสาทที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อชุดความคิดมันเกิดขึ้นผ่านจินตนาการ และคุณลงมือทำ แล้วคุณสร้างตัวกระตุ้น คือคุณตอกย้ำนะ อันนี้เรียกว่าการตอกย้ำนะครับ เมื่อคุณตอกย้ำมันเข้าไป ซ้ำๆ ย้ำๆ มันจะกลายเป็นรูปแบบใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น แน่นอนครับว่าเราจะต้องสู้กับของเก่าไหม ไม่จำเป็นครับ เราแค่ทำให้ของใหม่ของเราเนี่ยมันมีพลังกว่า มันแข็งแกร่งกว่า อย่าพยายามกำจัดนิสัยเก่า แต่ให้ทำนิสัยใหม่ที่แข็งแกร่งกว่า ให้สั่งสมองใหม่ ให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ไม่จำเป็นต้องลบตัวคุณคนเดิมนะครับ แค่เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมมันก็เพียงพอแล้ว หากคุณต้องการให้นิสัยใหม่ของคุณเนี่ยมันคงอยู่ คือนิสัยที่มีความสุข นิสัยสำเร็จ นิสัยที่มีสุขภาพดี ทั้งหมดนี้ก็คือแค่รักษาสภาพแวดล้อมให้ดีเท่านั้นเองครับ บวกกับสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้สมดุลอยู่เสมอ อย่ามัวเสียพลังงานกับเรื่องที่ไร้สาระ กังวล เครียด หรือว่าพลังงานเชิงลบต่างๆครับ เพราะว่าเมื่อสมองของเราเนี่ยมันเกิดความเครียดขึ้นมา มันจะทำลายตัวเอง เพราะฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับแรงกดดันหรือว่าแรงต้านต่างๆ หรือแรงกดดันต่างๆ คุณเคยเป็นไหมครับที่คนบางคนเกิดโรคหรือว่าเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุเลย ไม่ได้จะทำอะไรเลยกินอาหารก็ดี พักผ่อนก็ดี แต่ว่าก็มีอาการเจ็บป่วย นั่นแหละครับ ต้องสังเกตนะครับว่าเราเนี่ยมีอารมณ์ความเครียดอยู่หรือเปล่า ลึกๆแล้วเนี่ยเราบอกว่าเราคิดบวก แต่จริงๆมันอาจจะมีความเครียดปะปนก็ได้ ต้องหาทางชำระล้างครับ เช่น ไปออกกำลังกาย ไปนั่งสมาธิบ้าง หรือว่าใช้คำพูดเชิงบวก หรือแม้แต่การจินตนาการเข้าช่วยนะครับ สิ่งที่อยากให้คุณฝึกก็คือสังเกตร่างกายคุณครับ คนที่ไม่สามารถสั่งสมองได้เนี่ยให้สังเกตร่างกายด่วนเลย เพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถโกหกเราได้ครับ การที่คุณอยู่เจ็บป่วย การที่คุณมีร่างกายตึงเกินไป อ้วนเกินไป ผอมเกินไป หรือในอวัยวะคุณเนี่ยมีระบบย่อยที่ไม่ดี อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นผิดเพี้ยนในร่างกาย จะเรียกว่าไม่ปกติก็ได้ครับ ให้สังเกตครับ มันเป็นจุดไหน จุดนั้นอาจจะมีอารมณ์เชิงลบค้างอยู่ จำที่โอป้าเคยบอกได้ไหมครับ อารมณ์ที่เข้มข้น พลังงานที่เข้มข้นครับ กับการที่คุณใส่ใจกับเรื่องในอดีต เช่นเรื่องดีและไม่ดี มันสร้างเซลล์ประสาทในร่างกายเราครับ เราเป็นเราทุกวันนี้เพราะว่ามันสะสมกันมา ทุกอย่างอยู่ในร่างกายเรา เขาถึงได้บอกไว้ว่าถ้าเราจะชำระล้างอะไรก่อน เริ่มที่ร่างกายเราก่อนได้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับร่างกายเรา หรือควรจะหาทางกำจัดความเครียดออกไป เช่นนั่งสมาธิหรือแม้แต่การออกกำลังกาย ฝึกคิดบวกก็ได้ครับ หรือว่าไปเที่ยวให้คุณรีแลกซ์ก็ได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องของการสั่งสมองใหม่คือ คุณต้องระวังความเครียดหรือว่ากำจัดความเครียดที่ผ่านมาจากในอดีตก็ได้ครับ จากเมื่อวานหรือแม้แต่ตอนนี้ก็ตาม ระวังเรื่องของความเครียด เมื่อความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตาม สมดุลของสารเคมีในร่างกายจะถูกรบกวน พลังงานทั้งหมดของคุณจะถูกดึงออกไปในการรับมือกับความเครียดนั้น จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าอวัยวะสำคัญในร่างกายของคุณถูกดึงพลังงานไปใช้ เห็นไหมครับว่าเวลาที่เราปวดหัวไมเกรนบ้าง หรือเวลาที่เราอยู่ๆก็แสบกระเพาะ อยู่ๆก็เส้นตึง อยู่ๆก็มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อ มันมาจากการที่เราเนี่ยมีอารมณ์เชิงลบอะไรบางอย่าง อยู่ในเซลล์ประสาทของร่างกาย ต้องรีบทำความเข้าใจและขจัดมันออกไปครับ อย่างที่บอกครับ คุณสามารถทำได้หลายวิธี จินตนาการนะครับ ออกกำลังกาย นั่งสมาธิ แล้วก็สร้างสมดุลทางอารมณ์ พยายามที่จะมีนิ่งนะครับ หรือว่าให้ความหมายหรือว่าให้ข้อสรุปกับเรื่องที่มันผ่านมาในชีวิต หรือแม้แต่เรื่องที่เจอในวันนี้ในเชิงบวกครับ ทุกเรื่องในชีวิตโอป้าเชื่อว่ามันจะส่งคุณไปยังจุดที่ดีกว่าเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาสุขภาพ การเงิน การงาน หรือความรัก ทุกเรื่องเป็นบทเรียน ต่อไปนี้นะครับ มันจะไม่มีปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไป ทุกเรื่องที่เข้ามามันคือบทเรียนเท่านั้น เมื่อคุณเป็นคนที่ฝึกให้ความหมายใหม่ เซลล์ประสาทเนี่ยจะไม่ดึงพลังงานมาสู่ความเครียด ความกังวลอีกต่อไป ร่างกายคุณเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น แน่นอนครับ การสั่งสมองใหม่จำเป็นต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่ทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำซ้ำ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้โดยสรุปนะครับ จินตนาการ พูดในเชิงบวก รักษาอารมณ์ในเชิงบวก แล้วก็ขจัดความเครียดออกไป ทำให้ร่างกายและจิตใจรีแลกซ์ที่สุด ผ่อนคลายมากที่สุด คุณอาจจะฟังโปรแกรมสะกดจิตก็ได้นะครับ ในช่อง YouTube โอป้าอีสานก็มี ไปฟังได้ครับที่ playlist โปรแกรมจิตนะครับ และที่สำคัญเนี่ยให้ข้อสรุปที่ดีกับทุกเรื่องที่เข้ามา อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเครียด ความกังวลนานเกินไป เพราะยิ่งคุณเนี่ยสะสมความเครียดมากเท่าไหร่ พลังงานก็จะเข้าสู่ร่างกายคุณ พลังงานลบนะครับ ไม่ใช่พลังงานบวก เพราะฉะนั้นตอนนี้ต่อไปนี้คุณก็แค่ทำทั้งหมดนี้พร้อมๆกันครับ สะสมทุกอย่างบนสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม คุณก็จะสามารถสั่งสมองใหม่ให้เป็นคนสำเร็จและมีความสุขได้ครับ ที่สำคัญอย่าละทิ้งความฝันและเป้าหมายที่คุณต้องการนะครับ คุณสามารถสั่งสมองใหม่ได้ เพียงแต่คุณต้องสร้างความพยายามอดทนในการสร้างรูปแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าของเก่าเนี่ยมันเท่ากับอายุของคุณณปัจจุบัน จะสร้างของใหม่ก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกัน ให้เวลากับการเติบโตนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ โอป้าเชื่อว่าคุณทำได้ โอป้าเองก็เปลี่ยนมาจากการเปลี่ยนรูปแบบนี้เหมือนกัน พิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับว่า ฉันตัดสินใจเป็นคนใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และขอให้คุณทำได้ทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา เอ็น แอล พี ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา เอ็น แอล พี และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ